หัวจะร่วงเลยครับ เอฟ ซี ร่วงจริงด้วย วางไหนดีล่ะครับ ทีนี้ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เอฟ ซี อ่ะสวัสดีอีกรอบครับ เมื่อกี้ร่วงดับไปเลยครับ เอฟ ซี โอ้ พอดีลูกค้าโทรมาสั่ง ขากล้องยืมเข้ามาก็ใช้ไม่ได้ครับ เสียไปแล้ว ล็อกไม่อยู่ แถวบ้านผมก็ไม่มีด้วยฮะไม่มีขาย โอ้ยกันดาร เมียขายวิขายโทรศัพท์ ไม่มีขากล้องขาย เอา เอฟ ซี กันดารไม่กันดารนะครับ ไม่น่าเชื่อ เนี่ยครับ เอฟ ซี เยอะไหมครับ ไม่ต้องกลัวฮะกินที่นี่อิ่มแน่นอน เดี๋ยวปิดไว้ดีก่อนแมงวันเยอะเกินนะทั้งแมงวีทั้งแมงวัน โอ้น่าเบื่อ เยอะจริงๆที่ไหนมีมั่งวะแมงวัน โอ้ที่นี่เยอะมาก มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวขยับ ใหม่ มองไม่เห็น เดี๋ยวตักน้ำราดก่อนครับ เอฟ ซี โอ้ย โอ้ย ตาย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 ไม่ได้ดีแน่ เอฟ ซี โอ้ ร่วงหัวทิ่มหัวตำ เย้ย ตาย แมงวันเยอะ เยอะจริงๆโอ้ย อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ ทั้งแมงวันธรรมดาทั้งแมงวันหัวเขียว โอ้ เผลอไม่ได้ฮะ เผลอไปนี่ลูกค้าด่าตาย เอฟ ซี ลุงป้าฝากช่องพรชัยหมูกระทะกันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ นะใครไม่กดติดตามก็ช่วยกดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ค้าขายเหนื่อยฮะ เศรษฐกิจก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดี ชักหน้าไม่ถึงหลังนะตอนนี้ ยิ่งขายยิ่งเหนื่อยครับ โอ้ย ค้าขาย กว่าจะขายได้ เมื่อวานน่าขายไม่ได้ เอฟ ซี เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาผักก่อนนะครับ นี่ครับผัก เอฟ ซี ขายตอนนี้ก็ ใช้หนี้ก็ยังไม่พอเลยครับ มาปีนี้ติดหนี้เลย ปีแล้วยังไม่ติดหนี้ ปีนี้ติดหนี้เลยครับ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย